จะหาที่ที่อยู่ติดกับถนนนะครับและอยู่ตรงกันข้ามกับคลองนะครับ ยากมากๆนะครับ สวัสดีครับพบกับผมมาร์คเช่นเคยนะครับใน YouTube Channel ของ Land's Mark นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับผมอำเภอองครักษ์เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่มีคน search หาชื่อเกี่ยวกับการหาที่ดินนะครับเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยในบ้านที่ 2 หรือว่าบ้านสวนนะครับวันนี้ผมมีที่ที่สวยมากๆเลยนะครับที่จะนำเสนอกับทุกคนนะครับเพราะว่าจะหาที่ที่อยู่ติดกับถนนนะครับและอยู่ตรงกันข้ามกับคลองนะครับยากมากๆนะครับคลองที่อยู่ด้านหน้าผมก็คือคลอง1นิวเคลียร์นะครับผมห่างจากรังสิตนครนายกนะครับผมไม่ไกลเลยครับเพียงแค่ 7 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากประตูระบายน้ำนะครับมาถึงจุดนี้แค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับที่ของผมทั้งหมดอยู่ด้านหลังนะครับ32 ไร่เศษนะครับจะมีการแบ่งแปลงออกเป็นทั้งหมด 48 แปลงนะครับแปลงละ 225 ตารางวานะครับผมตอนนี้เรากำลังแบ่งแปลงนะครับแล้วก็พร้อมแล้วนะครับให้กับคนที่สนใจนะครับที่อยากจะมีบ้านนะครับในที่ตรงนี้นะครับบ้านพักไม่ว่าจะเป็น วัยเกษียณนะครับผมแล้วก็จะใช้เพื่อสำหรับการลงทุนเหมาะมากๆนะครับผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านแวะเข้ามาดูนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับที่สวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นที่ที่ พื้นที่สีเขียวนะครับเหมาะกับการทำเกษตรกรรม หรือว่าต่อยอดทางธุรกิจนะครับเหมาะกับบ้านสวนนะครับแล้วก็คนในวัยเกษียณนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านแวะเข้ามาดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจที่จะ ซื้อที่อื่นๆนะครับผมอยากให้แวะมาหาเราก่อนนะครับผมพร้อมข้อเสนอพิเศษครับ capture มานะครับว่าคุณเจอผมที่คลิปนี้ ผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเซลล์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ติดต่อผมมาเรารอรับทุกคนอยู่ที่ที่ติดตามคลิปดีๆจาก Land's Mark ในคลิปต่อๆไปครับวันนี้ผมสวัสดีครับขอบคุณครับ